I've been told that the fire's old, and when stars are in light, the weeper, we would know. I've been told that the
สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Civilization นั่นเองนะครับเป็นเกมที่โด่งดังในเวอร์ชัน PC นะครับนะตอนนี้ก็เปิดให้บริการทั้งในเวอร์ชัน iOS แล้วก็ Android แล้วนะครับสำหรับ iOS เขาเปิดมาก่อนสักประมาณสัก 2018 นะครับ Android เพิ่งเปิด 2020 นะครับ iOS เปิดมา 2 ปีได้แล้วนะครับนะเพิ่งลงเวอร์ชัน Android นั่นเองนะครับนะคือเกมตัวนี้เราสามารถเล่นฟรีได้ 60 turn นะครับตัวเกมเป็น RTS นะครับที่คุณภาพแบบคับแน่นแน่นอนนะครับนะใครอยากจะเล่นต่อนะครับต้อง unlock เกมแบบ full นะครับราคาผมจำไม่ผิดมาก กี่ร้อยจำไม่ได้ 400-500 มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผมไม่ได้แบบ unlock อะไรนะครับโอเคครับเดี๋ยวลอง new game มาให้ชมบรรยากาศในเกมด้วยนะครับจริงมีโหมด multiplayer ด้วยนะครับ multiplayer เนาะโอเคครับเดี๋ยวลอง play now ไปให้ดูนะ
From the first.
อ่ะอันนี้เราเข้ามาบรรยากาศในเกมแล้วนะครับอย่างที่บอกไปตัวเกมมันเป็น RTS ใช่ไหมครับมันสามารถซูมเข้าซูมออกได้อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยว
Greetings, my liege.
อันนี้จะเป็นระบบการ
As your personal advisor, I am qualified to assist you in all matters.
ฝึกสอนของตัวเกมนะครับนะ ก็ new to mobile นะครับนี่เราสามารถซูมเข้าซูมออกได้นะครับอันนี้จะเป็น ชนเผ่าแรกเนี่ยที่เราแบบควบคุมอยู่นะครับนะแล้วก็เดี๋ยวคอยสำรวจพวกอารยธรรมต่างๆบริเวณนี้นะครับเวลาที่สมมติว่าเราพาทหารหรือว่าองครักษ์ของเรามายืนบนภูเขาอะไรแบบนี้ระยะการมองเห็นมันจะกว้างกว่าอยู่บนพื้นที่ราบอะไรแบบนี้นะครับนี่ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีสถานที่การวิจัยต่างๆนะครับอย่างแรกเลยนะครับที่ควรทำนะก็ ตั้งถิ่นฐานครับก็คือการสร้าง shelter นะครับเป็นเมืองหลักตรงนี้นะครับกดที่เมืองนะครับแล้วก็กด yes นี่ครับตั้งถิ่นฐานตรงนี้เลยนะครับจริงๆเราสามารถเดินก่อนก็ได้นะครับแล้วค่อยไปตั้งถิ่นฐานตรงนู้นเนาะอันนี้ก็แล้วแต่สะดวกนะครับส่วนทหารตรงนี้ เราแตะที่ทหารก่อนนะครับแล้วก็แตะที่ลูกศรแบบนี้ครับแล้วก็เลือกช่องที่สามารถเดินได้แบบนี้นะครับแล้วก็เวลาเราทำอะไรทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับด้านขวาล่างตัวนี้จะมีเกี่ยวกับการ next turn ก็คือใน turn ถัดไปนะครับอะไรแบบนี้เป็นต้นเนาะ ก็ดูก่อนนะครับต่อมาเราจะดูเราจะทำอะไรนะครับ อันนี้จะเป็นเมืองเราเนาะ โอเค อันนี้เมืองเรามีรายละเอียดมีอะไรบ้าง ก่อนจะไปเริ่มจริงๆนะครับแนะนำให้เปิดตรงนี้ก่อนนะครับที่เป็น เครื่องหมายอยู่ข้างๆไงเครื่องหมายตัวนี้นะครับนะ อันนี้นะครับให้โชว์ทั้งหมดนะครับมันจะเป็นการโชว์ทรัพยากรทั้งหมดในนี้ คือถ้าสมมติว่าเราปิดไว้แบบนี้นะครับบางอย่างคือเราไม่เห็นไงคือแนะนำให้เปิดไว้ดีกว่านะครับหรือใครชำนาญแล้วเห็นแค่พื้นผิวอะไรแบบนี้ก็รู้ว่าตรงนี้สามารถทำอะไรได้บ้างแบบนี้ก็โอเคนะครับนี่ก็แล้วแต่นะแล้วแต่แบบสะดวกนะครับนะแล้วแต่สะดวก ต่อมานะครับเขาก็จะมีด้านขวาล่างนะครับเขาจะมีให้เราเลือกนะครับเราสามารถพัฒนาอะไรต่อได้บ้างนะครับมี building มี scout นะครับเราสามารถส่ง scout ไปสำรวจในพื้นที่ต่างๆ ได้เป็น spy หรืออะไรแบบนี้นะครับมี gunslinger นะครับไม่ใช่ gunslinger slinger เฉยๆนะครับแหมติดในส่วนของ gunslinger ก็จะเป็นพวกทหารที่ปาหินถ้าผมจำไม่ผิดนะ ไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับเคยเล่นแบบผ่านๆนะ แล้วต่อมานะครับก็จะเลือกการ research นะครับกดด้านขวาล่างตรงนี้นะครับจะมีคำสั่ง research ขึ้นมานะครับก็อย่างเช่น ปศุสัตว์โหราศาสตร์ทำเหมืองมีเกี่ยวกับปลานะครับถ้าสมมติว่าเราอยู่ใกล้ทะเลหรือบ่อน้ำอะไรแบบนี้เราสามารถวิจัยในส่วนของประมงได้นะผมแนะนำช่วงแรกก็เอาปศุสัตว์หรือไม่ก็เหมืองก่อนก็ได้นะครับอยู่ใกล้หินอะไรพวกนี้นะครับนะ อันใดก่อนก็ได้แต่จริงๆถ้าแนะนำนะครับให้ทำเหมืองก่อนนะครับปศุสัตว์นะครับด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับนี่เห็นปะจะมีรูป animal อยู่นะครับรูปสัตว์จะบอกอยู่ใต้รูปนะครับว่า9 turn นะก็คือต้องรอ9 turn นะครับเนี่ยมีปุ่ม next ด้านขวาล่างลงมาแล้วนะครับเกมนี้ต้องใช้ภาษาอังกฤษ นิดหน่อยนะครับนะถ้าแบบจะอินจริงๆนะครับ ต้องใช้เยอะ <laughs> คือถ้าแบบไม่ได้ภาษาเลยมันจะไม่ค่อยอินเท่าไหร่แต่ก็พอเล่นตัวเกมได้นะครับนะ อันนี้ต่อมานะครับเดี๋ยวเราให้ทหารเราแบบ เดินสำรวจดีกว่า การสำรวจก็คือจะเป็นการลากแบบนี้ไปนะครับตามช่องนะมันก็จะเปิดแผนที่ไปเรื่อยๆนะครับนะอันนี้เล่นกับบอทเล่นกับ AI นะครับนะกลางจอเยื้องๆมาทางด้านขวานิดนึงจะมีจำนวน turn บอกอยู่แล้วก็ระยะเวลานะครับด้านซ้ายก็จะเป็นพวกทรัพยากรต่างๆที่เรามีนะตอนนี้นั่นเองนะครับนะแล้วก็ตัวเมืองตรงนี้เราสามารถอัปเกรดได้นะครับนะสามารถกดอัปเกรดอันนี้ next turn ไปก่อน นะแล้วก็รอนะครับรอไฟสโตนะครับเขาทำอะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับเราแบบ research ในส่วนของ slinger นะครับที่เป็นพลที่ปาหินเนาะเรากด next ไปก็ได้นะครับแต่ว่า ส่งทหารเดินนะครับลากไปเรื่อยๆนะครับเดินสำรวจไปแผนที่มันก็จะเปิดเรื่อยๆเห็นไหมครับ เนี่ยเห็นปะมันก็เริ่มเปิดเริ่มเปิดเรื่อยๆนะ เหมือนใครที่เล่น GTA อะครับจุดที่เรายังไม่ได้ไปมันก็ยังเป็นมืดๆอยู่เราไปแล้วมันก็สว่าง ค่อยๆไปนะครับเดี๋ยว next turn ไปรัวๆเลยนะครับ สำรวจก่อน next turn รัวๆเลยก็ได้ โอเค next turn กัน ให้ในส่วนของslinger มันเสร็จก่อนครับ อ่ะ next turn อีกรอบหนึ่งโอเคครับ อันนี้เราเจอนะฮะทหารเจอทหารครับ ทำอะไรก็บวกกันดิ <laughs> ทำอะไรไม่ได้ก็บวกกันดิไหนๆก็เจอแล้วนะครับเมื่อกี้ก็เจอกันมันก็จะมีแจ้งเตือนขึ้นมานะครับแล้วก็เราสามารถตีเขาได้นะครับแล้วก็เลื่อนรถ อะไรทำนองนี้นะครับมันเป็น RTS แนวบริหารจัดการนะครับที่ต้องใช้เทคนิคในการเล่นไม่ได้สูงมากนะไม่มันขึ้นอยู่กับแนวทางการเล่นแต่ละคนเลยนะครับนี้ไม่มีผิดไม่ถูกนะผมบอกไว้ก่อน ผมก็ไม่ได้แบบเก่งเทพหรืออะไรนะครับอันนี้จะเป็นอีกเผ่าหนึ่งนะครับ Slinger นะ แล้วต่อมานะครับเดี๋ยวเราสามารถ Research ต่างๆได้นะครับ Building เนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกคนที่ไว้แบบ สร้างนะครับในส่วนของพวก สิ่งก่อสร้างต่างๆนะครับ ใช้กี่ turn เนี่ย เดี๋ยว research ต่อนะครับ โอเค นี่ครับใช้ประมาณ6 turn นะเราถึงจะได้พลทหารเกี่ยวกับการ building มานะครับ โอเค เอาไปช่วยได้ไหมเนี่ยมันไกลมากเลยนะ ตีครับตีตี ติ๊กถูกตีครับโอเค กด next turn ครับ next turn ผมเล่นให้ดูแค่คร่าวๆเท่านั้นนะครับใครชื่นชอบ RTS นะครับผมว่าเกมนี้แบบ ควรค่าแก่การซื้อมาเล่นแน่นอนนะครับนะ โอเค ตีก่อนตีต่อตีต่อ confirm เรียบร้อยครับเราสามารถยึดตรงนี้ได้แล้วนะครับนะก็ เป็นการยึดตรงนี้เรียบร้อยนะครับนะตัวนี้ก็เป็นของเราแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวเราค่อยมาสร้างพวกสิ่งก่อสร้างหรืออะไรแบบบริเวณนั้นก็ได้นะครับ โอเคยึดเรียบร้อยแล้ว ต่อไป next turn ไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมสร้างพวกสิ่งก่อสร้างให้ดู อีก
If there are no dogs in heaven,
เล็กน้อยนะครับอันนี้ research ในส่วน ของ
then when I die,
ปศุสัตว์หรือว่าพวก สัตว์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปเราก็สามารถ research อื่นๆเพิ่มเติมได้นะครับด้านขวาล่างมี research เพิ่มเติมขึ้นมานะครับต่อไปก็แนะนำเหมืองนะครับใช้เวลาในการ research ประมาณ9 turn นะครับก็ turn ที่เราเล่นเนี่ยครับเล่นฟรี60 turn นะบอกเลยว่ามันเพลินจริงๆนะครับไม่มีนะ turn เดียวแล้วจะเลิกนะครับถ้าอินกับแนวนี้ผมบอกเลยว่า สุดจัดนะเหลืออีก3 turn นะครับ อ่ะ next นี่ครับเอามารวมๆกันก่อนนี่ครับ ในส่วนตรงนี้เราสามารถวิจัยการประมงได้นะ เดินเดินบริเวณนี้แหละ ผมจะ next turn ไปเรื่อยๆนะครับจะไม่ทำอะไรแล้วจะให้ในส่วนของ building เสร็จนะครับเดี๋ยวจะสร้างอะไรให้ดูอีกนิดหน่อย เนาะเพราะว่าเล่นจริงๆบอกเลยว่าชั่วโมงเดียวไม่พอนะครับแนวนี้ <laughs> เป็นอะไรที่แบบสุดยอดมากสุดยอดมาก โอเคครับresearch building เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ scout โอเค อ่ะ อันนี้นะครับในส่วนของพลทหาร building ออกมาตรงนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะสามารถสร้างการเก็บคงเก็บเกี่ยวได้ เนาะ โอเค อ่ะรอกันครับ ปึ๊บ นี่ครับเราจะลงหลักปักฐานตรงนี้แล้วใช่ไหม นี่ครับมันจะมีพวกไอเทมต่างๆอยู่นะครับก็โอเคครับ เรียบร้อย เนี่ยเห็นปะ ก็สร้างไปนะครับรอ แล้วก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะการเล่นประมาณนี้นะครับ มีการวิจัย research นู่นนี่นั่นอะไรแบบเยอะนะครับ ตอนนี้เขาก็จะบอกว่าเรา research อะไรไปบ้างแล้วนะครับ เทคโนโลยีเราไปถึงไหนแล้ว มันก็เล่นเป็นยุคๆไปนะ มีเยอะนะครับ มีเยอะ มีเยอะ ใครที่สนใจแนวนี้ครับผมรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนเนาะสำหรับในคลิปนี้ก็ฝากกันไว้คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ